ซอยจุ๊แห่งอี๊ดโปงลาง
วันนี้มาถึงที่ไหนเนี่ย
มา ร้านสแต็กแดกตำหรือแดกตับ
หลังจากที่นั่งดู YouTube พี่อีทมานานนะคะทุกคนวันนี้ก็ได้มีโอกาส
เรานี่มานาน สาขา
มาถึงที่นี่นะคะปากเกร็ดนนทบุรี
ไม่เตรียมตัว
สามพันเหนาอยู่ปะเนาะ
<laughs> อะไรนะ
สามพันเหนาอยู่ปะเนาะ
โอ้
ไออีทแล้วสิขายแพงอยู่บ่สู
ยอยู่ ว้าว อยากกินตำซั่วไหมอ่ะ ตำซั่ว ตำเลีย ตำกุ้งสด หอยแครง คำแรกครับ
ทำไมต้องใส่แว่นมองไม่เห็นนะ เมนูแรกของเท้าท่านนะคะ
ไหวปะเนี่ย ไม่ไหว
ตายตุเย่
อืม
ไม่ได้กินนานแค่ไหนแล้วอ่อมหนองวัวนะ
น้องวัว อืม โอ้ซอยจุ ซอยจุแห่งอี๊ดโปงลาง อืมอืม อืม น้องวัว ร้อนร้อนร้อน
เมื่อที่อ้ายยังจากน้องไป จนว่ากินข้าวบ่ได้ หัวใจ พัง ลุกนั่งก็บ่มีแฮงย่างน้ำตา ย้อย โอบกอดแสบใจ ห่างห่าง หวังฝากชีวิตเบิดทุกอย่าง
ตายละห่อน
เอา ไว้ จังใด ตั้งโตกลับใจหวน
ถูกใจวัยรุ่น โอ้โหเมนูอะไรวะเนี่ย
ยามคิดฮอด หายใจอีกเทื่อ ผู้เมื่อก็ยังเจ็บอยู่ ลังเลใจ บ่กล้า สู้หักอาย ย่านตายย้อนคำหวานเจ้า อายกดเบอร์แล้วโทรบอกว่า คิดอายขอคืนเป็นเจ้าของใจ
อืมอร่อยอร่อย
ใจว่าจังใด
อืมผักว่า
ยังบ่ฮู้
ก็อยากให้เจ้าฮู้ไว้เด้อ มันแปลว่ารัก
โอ้นี่นะคะพระเอก เอ็ม วี แล้วก็สิยืนนิ่งคักเนาะ แล้วก็เว้าอย่างนี้ก็ได้เด้อ
วิดีโออ่ะวิดีโอด้วยอ๋อนึกว่าถ่ายรูป แปลก
แตกตัวทำแตกเนาะ นี่โทรศัพท์แตกแล้วทุกคน
แต่คนไม่แตก ดูหุ่นแบบเขาเรียกตำตำรวจศาลแบบ
ทำไมวะ
เหมือนไอ้ ไอ้มีกำลัง
ยังมันยังไม่ได้ออกกำลังกายโดนผู้ต้องหา ดูหมิ่นประมาทแล้ว
เฮ้ยนี่ผักบุ้งว่ะไม่ใช่
มั่วเหรอ ผักขี้หมาหมาไม่ขี้มันก็เลยเกิด
ไอ้เรียกผักตดหมาว่ะ
เพื่อตดหมา
นี่ผักเนี่ยอะไรตำลึง เก็บไปต้มไว้ต้มจืด อืม
ก็สิเอื้อดอยากปานนั้นบ่ลูกพี่ ไหนหันหน้าใส่แดดดิ
วันนี้อิ่ม
ลอย
ได้บรรยากาศ
อืม
ก็พอประมาณ
บรรยากาศ ไปเป้า
อิ่มแล้วก็เย็นแล้วก็กลับ
กลับไปนอนต่อ พวกผิดเปียก